ครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกหรือว่าผู้ชมทางช่องโตเจริญยนต์ทุกคนนะครับ วันนี้เรามา พาเพื่อนๆมาชมปัญหาหลักที่เกิดขึ้นกับ รถ automatic หลังๆมานี่จะเจอเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟีโน่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ครับ อย่างเช่นคันนี้ที่เจอก็คือ บ่าลูกปืน ที่แขนเขาเหวี่ยงนะครับ ฝั่งขวาก็คือด้านจานไฟเนี่ย ลูกปืนมันหลวมนะครับบ่าตัวนี้มันสึกคราวนี้ พอบ่าตัวนี้มันสึกเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์หาสาเหตุและปัญหามันว่าเฮ้ยทำไมมันมันเกิดขึ้นบ่อยมาก กับการสึกของแขนข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกก็คือต้องไปเบิกข้อเหวี่ยงนี้ก่อนนี่อันนี้เบิกมาใหม่แล้วนะครับเบิกศูนย์มาใหม่ตัวพอดีตัวนี้มีแยกขายนะของยามาฮ่ารุ่นนี้ นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนข้อเหวี่ยง ฝั่งแขนจานไฟใหม่ นี่ครับ เปลี่ยนเรียบร้อย แต่ถ้าเราไม่แก้ไขจุดที่มันบกพร่องจริงๆเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นปัญหานี่เหมือนเดิมนะครับงั้นเรามาดูว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีปัญหาบ่าข้อเหวี่ยงมันสึกนะครับ เดี๋ยวเรา ให้ช่างลอง เอาข้อเข้าแข็งนะเพราะปกติเนี่ยมันต้องดูดเข้านะ แต่สำหรับเคสตัวนี้ของรถลูกค้าที่มาก็คือ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ เนี่ย มันสามารถเอามือจับเข้าแล้วมันมันโยกได้เลยครับ ครับเห็นไหมครับ หันมาด้านนี้ อ่ะลองโยกดู เนี่ยครับ ก็ นี่ก็น่าจะเป็นอีก ถือว่าเป็นปัญหาหลักเลยแหละของ ของการที่มันทำให้พอมันลุนได้เนี่ยมันก็ไปกินบ่าลูกปืนนะครับ ที่แขนข้อนะครับ นอกจากที่เราทำการเปลี่ยน แขนข้อเหวี่ยงนะฝั่งซ้ายเอ่อฝั่งขวาแล้วนะครับขออภัย เราต้องมาแก้ไขที่ตัวบ่าแข็งด้วยนะก็คือเราต้องทำการตีบ่าใหม่เดี๋ยวเอาข้อเหวี่ยงออกนะครับ เนี่ยฮะหลวมแต่พอจะเอาออกแล้ว ตึงเปี้ยะใช่ไหม <laughs> ดูเหมือนจะนะครับ อ่านี่พอบ่า บ่าลูกปืนตัวนี้นะ นี่ครับ พอตัวนี้หลวมมันก็จะทำให้ไปกินชิ้นส่วนของ ตัวอื่นนะทำให้ชำรุดเดี๋ยวเราลองเช็คข้างขวาหน่อยฮะข้างขวา ไม่รู้ว่าแข้งขวาจะหลวมด้วยหรือเปล่านะแต่ปกติด้านนี้มันก็จะไม่ค่อยแน่นอยู่แล้วนะครับ ก็คือแต่แต่ไม่ถึงขนาดกับหลวมเลยนะ เดี๋ยวเราลองดู ยังได้อยู่นะ
ได้ ได้อยู่
ปกติด้านขวาด้านนี้ก็จะจะไม่ถึงขนาดกับแน่น ก็จะสวม ประกอบเข้าแบบง่ายนะครับก็คือด้านนี้จะต้องตึงแต่ตอนนี้ ฝั่งนี้ได้หลวมละ ฝั่งนี้ถือว่ายังปกติอยู่ งั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการตีบ่าใหม่ครับ ของบ่าลูกปืนแข้งตัวนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดำเนินการตีบ่าลูกปืนนะครับฝากเพื่อนๆรับชมและติดตามกันด้วยนะครับผม ครับเราก็ทำการถอดเสา ถอดเสาเสื้อออก นะครับแล้วก็รื้อชุด เฟืองท้ายออกนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะหนัก นะ เพราะร้านเราก็ใช้เป็นเครื่องคว้านนะครับตีบ่าตัวนี้ก็กำลังตีอยู่ ทำไมถึงใช้เครื่องคว้านเพราะว่า ตอนที่เรา อ่ากำหนดค่านะ ตอนที่เราเผื่อ ช่องของการให้ลูกปืนฟิตตัวเนี่ยเราใช้เป็นตัวไมโครนะคือค่าความละเอียดมันค่อนข้างจะ ละเอียด และแม่นยำนะครับ นะครับ คือคำว่าไมโครนี่ก็ละเอียดมากนะฮะ แต่มันก็ยังไม่ถึงกับละเอียดที่สุดนะแต่แต่ แต่ถ้าจะวัดกันเป็นไมครอนเลยเนี่ยโอ้โหตัวนั้นมันจะเกินหลักสูตรเราไป <laughs> สำหรับใช้ไมโครนี่ก็สุดๆแล้วครับในย่านความละเอียดที่ค่อนข้างจะละเอียด ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแข้งที่ทางลูกค้าส่งมาตีบ่านะครับ ตีบ่าชุดพวกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วครับเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็เหลือลงบ่า ลงบ่าใหม่นะครับ ก็ใช่หมดเลยนะครับ ชุดนี้ก็ เป็นงานที่ลูกค้าส่งมาให้เราทำ เรียบร้อยพร้อมส่งงานนะครับวางไว้อยู่นี่ อ่ะเดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ชม วิธีการกันครับเดี๋ยวรอรอให้น้องเขา เอ่อคว้านแข้งที่ลูกค้าส่งมาชุดก่อนหน้านี้ก่อนแล้วถึงคิวเดี๋ยวเรามารับชมขั้นตอนกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ คว้านเพื่อจะลงบ่าตัวใหม่ครับ ตอนนี้ก็คว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว วิธีการลงบ่ากับ การคว้านเก็บเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอให้ดูครับเพราะว่าตอนนี้ผมไปขายของแล้วกลับมาถ่ายไม่ทันนะ ช่างเขาคว้านเรียบร้อยแล้วก็คือเอาเครื่องขึ้นคว้านตัวนี้ออก เดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้ก็ มาชมวิธีการสวมบ่าครับ ครับ ตอนนี้เราก็ ถึงขั้นตอนการกลึงบ่าครับ เพื่อจะนำบ่าไปสวมอัด กับแข้งที่เราคว้านไว้นะ นี่ช่างเรากำลังกลึงอยู่ เราก็ได้บ่ามาแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการ เอาไปลงในแข้งครับ ไปสวมอัดเข้าแข้งแล้วก็ ขึ้นไปทำการคว้าน เพื่อบ่าลูกปืนนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการนำบ่าลงไปสวมอัดกับแข้งนะ ที่ร้านเราใช้วิธีการให้ความร้อนแล้วก็ สวมอัดบ่าเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ เราใช้ไฟ ไฟแรงไปเลย เพื่อทำให้อ่าอลูมิเนียมที่แข็ง ขยายตัวนะ การลงวิธีนี้ก็จะ ทำให้บ่าที่เราสวมเข้าไปเนี่ยค่อนข้างจะแน่น แล้วก็ ไม่ทำให้ อลูมิเนียมหรือว่าบ่าที่มันอยู่ด้านข้างที่เราควักเนี่ยมันผิดรูปมันเสียรูปไปนะ ถ้าเราอัดดิบก็ได้นะครับแต่ว่าทางเราถนัดเป็นการลงแบบใช้ความร้อนอย่างนี้นะฮะ บางที่เขาก็อาจจะเป็นการตีสวมอัดแบบดิบๆเลย นะครับผมก็ไม่ว่ากันแล้วแต่เทคนิคแล้วก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละร้านนะ ก็เรียกว่าลนให้เผาให้ความร้อนสม่ำเสมอทั้งตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา มาดูขั้นตอนนี้ต่อนะครับนี่จะเป็นการเอาลงแล้วครับ ลงแล้วเห็นไหมครับ ครับลงปุ๊บเลย แต่หลังจากนี้เราจะปล่อยให้แข้งมันเย็นนะครับ นะ แต่ต้องขั้นตอนนี้ก็ ห้ามจุ่มน้ำนะเดี๋ยวแข้งจะบิดนะครับเพราะมันคืนตัวเร็วอาจจะมีการบิด เราจะปล่อยให้เขาเย็นด้วยธรรมชาติของเขาครับ อ่าเดี๋ยวหลังจากเย็นเราจะไปดูขั้นตอน การ ขวานลงบ่าลูกปืนนะในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ครับ ตอนนี้หลังจากที่แข้งมันเย็นแล้วนะเราก็เอาขึ้นมา ตั้งหาศูนย์บนแท่นนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ คว้านเพื่อลง ให้ลูกปืนมันลงไป แต่ครั้นี้อ่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะปล่อย ปล่อยมีดแล้วก็ความโต ของบ่าเนี่ยเราจะเผื่อยังไงให้มันแม่นนะฮะ อ่าเรามาด้านนี้นะ ครับนี่ก็คือ ลูกปืนที่เราจะ อ่าทำการเอาไว้ ไว้ลองตอนตีบ่านะครับคือขนาดมันก็เท่ากันกับลูกปืนของเดิมอะครับซึ่ง ความโตเดิมมันจะ เอาเราเอาเวเนียวัดให้ดูก่อนนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นความโตเดิมของ นะครับมันก็ค่อนข้างจะเต็มอะเนาะก็จะประมาณ ส่วนใหญ่ลูกปืนนะครับธรรมชาติของลูกปืนเลยมันก็จะเต็มศูนย์นั่นแหละครับอ่าแต่ จุดหลังนี่คือเรา มันเป็นระดับไมครอนนะครับมันละเอียดมากตัวนี้ อ่าแล้วเราวัดใหม่ ครับหกสิบสองประมาณนี้ครับผม แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเออ ลูกปืนเราเนี่ยเราจะตั้งอ่ามีดยังไงให้ได้ สิบไมโครก็คือตอนที่เราบวกลบค่าตอนเผื่ออ่านนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรามาใช้ตัวไมโครวัดดูอีกทีนึงครับว่าหกสิบสองจริงไหม อ่า ตอนนี้เราเทียบค่าแล้วนะครับ เราล็อกมา โอเคเดี๋ยวมาอ่านไมโครดูครับ นี่ประมาณนี้ ครับ ช่องหนึ่งก็ ศูนย์จุดสอง ครับอันนี้ก็ หกสิบสอง จุด ศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้เนาะอ่าแต่เราเราไม่ต้องไปสนใจตัวเลขนะแต่เราให้รู้ว่าตอนเนี้ย อ่าในตลับลูกปืนที่ใช้งานจริงก็คือไหนลองดันให้ดู อ่ะ เนี้ย อ่านี่ ครับมันตึงละ โอเค แล้วเราก็จะถ่ายค่าตัวนี้เข้าไปที่ ball gauge นะ แล้วเราจะดู ball gauge ตรงตัวเลขที่มันมากที่สุด นะครับ นะนี่ เป็นการ calibrate ค่านะ อ่า ปั๊บ อ่านะครับ อ่าตอนนี้เราได้เลขที่มากสุด อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เลขสี่สิบนะเราจะเผื่อ ห้าถึงสิบ ไมโครนะครับ อ่าเวลาตัวเลขที่ มันเพิ่ม อ่าอย่างเนี้ย ถ้าเรากด กดลงตัวเลขมันจะมากขึ้นแสดงว่า เราจะทำให้มันฟิต จากสี่สิบเนี่ยก็ต้องกลายเป็นห้าสิบใช่ไหมครับอ่าเพราะว่าเราจะเผื่อความฟิตที่สิบไมโคร เดี๋ยวเราจะนำ ball gauge ตัวนี้นะครับเอาไว้ไปลักษณะประมาณอย่างนี้ จิ้มนะครับ อ่าให้มันได้อยู่ที่เลขประมาณ ห้าสิบถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบไมโครครับก็จะเท่ากับการเผื่อบ่าลูกปืนในการสวมอัดแน่นเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ รอบแรกเราก็คว้านลุยไปก่อนนะครับ เราก็จะคว้านเรื่อยๆจนมันมีขนาดใกล้เคียง อ่ากับ หกสิบสองนะ พอ พอจะใกล้เคียงกับบ่าลูกปืนจริงเราก็จะ เช็คค่าที่ ball gauge อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนที่คว้านลุยไปก่อน ครับตอนนี้เราก็คว้านแล้วก็ ปล่อยพร้อมใช้งานแล้วใช่ไหมฮะเหลือแค่เก็บเก็บหน้าบนครับเหลือเก็บหน้าบนตัวนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะ ที่เราบอกไว้ข้างต้นนะว่าเราจะเผื่ออยู่ที่ห้าถึงสิบไมโครตัวเลขที่ออกมาจะต้องตรงอยู่ประมาณเลขเอ่อ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันนะฮะ ใช้ ball gauge เช็คนะ นะครับ ลองโยกดูครับ ครับ ตอนนี้เท่ากับแข็งตัวนี้เราจะเผื่อไปที่แปดไมโครใช่ไหม
แปดไมโครครับ
อ่าจะประมาณแปดไมโคร นะครับก็ค่อนข้างจะมีความตึงเลยฮะแปดไมโครเนี่ย นะครับ ก็จะตึงกว่าบ่า บ่าเวฟร้อยยี่สิบห้าที่ที่ติด ติดมาของเดิมศูนย์อ่าประมาณสามถึงสี่ไมโครนะเพราะว่าของเดิมมันจะอยู่ประมาณห้าถึงหกไมโครใช่ไหมฮะ แข็งเดิมของเวฟร้อยยี่สิบห้านะแต่ตอนนี้เราเราเผื่อขึ้นมาอีกนิดนึงฮะเพราะว่าเพราะว่าผิวผิวเรา อ่าด้วยการที่เราใช้มีดเนี่ยมันอาจจะไม่เรียบเหมือนกับผิวเจียในแข้งมาเพราะการดูดครั้งแรกเอาลูกปืนเข้าแข้งครั้งแรกเนี่ย ค่าไมโครที่เราเผื่อไว้มันอาจจะหายมันก็จะกลายเป็นเหลือห้าถึงหกไมโครเหมือนกับ แข้งเดิมจากศูนย์นะฮะ แต่วิธีการเอาเข้านะสำหรับตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยก็แนะนำให้เพื่อนๆนะ ใช้ตัวดูดนะครับ นะครับใช้ตัวดูดดูดเข้านะเพราะบางทีการลงด้วยไฟเนี่ย อาจจะทำให้ หนึ่งความร้อนไม่ถึงสองก็คือด้วยการที่เราเผื่อเยอะเนี่ย มันอาจจะร้อนมากแล้วเราทำให้ให้บ่าตัวเนี้ยมันอาจจะหลุดออกนะครับ นะแนะนำให้ใช้เป็นตัวดูดนะสำหรับบ่าแข้งที่เสร็จไปแล้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็มาดูวิธีการเก็บงานเก็บผิวนะครับก่อนจะ ส่งงาน ก็คือเราจะนำไปประกอบส่งงานให้กับลูกค้า นี่ก็เป็นการกดบ่าบนนะ เพื่อให้มันลงไปรับ กับ บ่าบิเนียม อ่าขั้นตอนนี้ก็ ปาดบ่าบนแล้วก็จะเหลือ ต่อไปเป็นการเก็บ taper ฮะทำ taper เพื่อให้การสวม ลูกปืนเข้าง่ายฮะ ครับผม นะครับนี่คือ taper ที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ นะ แล้วก็ เป็นงานเรียบร้อยใช่ไหมครับช่างทีม
เสร็จแล้วครับพร้อมใช้งานครับ
พร้อมใช้งานแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูดดูดข้อเหวี่ยงเข้านะแล้วก็มาฟังเสียงกันว่า เฮ้ยมันจะตึงมันจะแน่นเข้าง่ายเข้ายากประมาณไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามขั้นตอนวิธีการทำครับ ไป นี่ก็เป็นหน้าตาที่หลังจากที่เราตีเสร็จนะ เดี๋ยวให้ช่างกายทำการดูดเข้าแข้งนะ อ่า ตอนนี้ช่างกายก็กำลังขันเข้านะครับดูดเข้าเหวี่ยงเข้า ติดปัญหานิดหน่อยฮะคนจับไม่พอครับ ช่างกายบอก ขอผู้ช่วยแป๊บหนึ่ง คือ ด้ามประแจครับผู้ช่วยของช่างกาย ตอนนี้กำลังเล็งอยู่นะครับว่ามันขนานไหม กำลังหาช่องทางอยู่ หน้าตาของการเล็งของช่างกายก็จะเล็งคล้ายๆสาวๆเดินผ่านหน้าร้านนะ นะครับ การเล็งจะประมาณนี้ใช่ไหมกาย นี่มีแฟนหรือยังครับช่างเนี่ย ยัง ยังด้วย <laughs> ออกสื่อเนี่ย น้องถึงกับยิ้มอะใช่ไหม บอกไม่มีแฟนถึงกับยิ้มเลยอะ นี่เรากำลังเล็งเล็งอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังดูดเข้าอยู่ครับสไลด์เข้าเรื่อยๆเลยนะครับ จะมีเสียงลั่นแป๊กแป๊กแป๊กมานิดหน่อยนะนะฮะ ส่วนเสียงอ่าอ่าไม่ใช่หนังโป๊นะครับช่างกายเหนื่อยบอก นะครับลงไปแล้วตอนนี้ ครับคุณจรัน เราเผื่อค่อนข้างจะให้ตึงนิดนึงนะครับนี่ครับเสียงลั่น นะครับเสียงลั่นปก น่าจะนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ความแน่นก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนบอกว่าเออตีไปแล้วผมเอาเข้ายากก็บอกบอก แจ้งเราได้บอกว่าเออผมอยากได้แค่ห้า สามถึงห้าไมโครอย่างนี้ครับ แต่สำหรับใช้แล้วทนทานหน่อยก็ผมแนะนำเป็น สิบไมโครแปดถึงสิบไมโครอย่างนี้ครับ ก็ ขั้นตอนเอาเข้าอาจจะยากหน่อยต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะตัวนี้เครื่องมือดูด เรามีจำหน่ายนะครับชุดนี้ ทักสอบถามเราได้นะครับในเพจร้าน นี่ครับ แก้ไขแตกต่างจากครั้งแรกเลยไหมครับที่ตอนนั้นหลวมได้มากตอนนี้ลองขยับหน่อยสิข้างใน เป็นไงฮะ
ไม่ไปครับ
ไม่ไป
ครับ
มึงอะไม่เมื่อไรจะไป
ไม่ไปสักทีพี่
<laughs> ครับ ตึงมากไหมครับ
ตึงครับ
ตึงเลย
ตึงเลยครับ
หาข้อเวียง
คนนี่แหละครับ
<laughs> แสดงว่ายังไม่สั่งว่ะ นะครับดูด้านนี้นะครับ อืม ครับข้อเวียงก็นิ่งครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับ การตีบ่าลูกปืนแข็งนะครับเราจะแก้ปัญหา อย่างที่เราแจ้งไปข้างต้นนะว่า อ่ามันกินข้อเหวี่ยงด้านนี้นะครับมันกินแขนนะลูกปืนเนื่องจากข้อมันโยกได้นะครับ เราก็เลยทำการตีฟิตใหม่ ครั้งนี้ก็จะเป็นการจบปัญหา ให้ยืดอายุการใช้งานของ ชิ้นส่วนออกไปได้อีกโอ้โห คันนี้ น่าจะขี่กันทนๆไปเลยแหละครับเพราะเราเผื่อค่อนข้างจะตึง นะ ก็เรียบร้อยครับพร้อมประกอบส่งงานลูกค้าได้
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard.
ก็เรียบร้อยนะวันนี้สำหรับการตีบ่าลูกปืนแข็งนะครับ ก็ตึงๆเนียนๆนะ ลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจจะตีบ่าไม่ว่าจะเป็นรถออโต้หรือรถเกียร์นะลองโทรมาสอบถามได้ครับว่าถ้าตัวไหนมันขึ้นแท่นเราได้แล้วก็สามารถจัดทำให้ลูกค้าได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมช่างโตยนะครับโรงกลึงโตยเจริญยนต์นะก็ ฝากติดตามแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆให้กับพี่กายและผม ฝากฝากกดหัวใจเลย นี่
ฝากติดตามช่อง YouTube โตยเจริญยนต์ด้วยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไง คลิปหน้า ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตีบ่าแข่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
go, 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 go.